มาถึงแล้วนะ
เสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิเสสังมังคลายาจามิ น้ำเขียวน้ำแดงนี้นำไปให้ลูกให้หลานทานก็ขอให้เป็นยาพิษ กินแล้วก็ถ้าเด็กก็ขอให้สมองปลอดโปร่ง ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ขอให้
อันนี้ที่ทานน้ำปู่เด้อ
อยู่ดีมีสุขนะคะ
ถุงกุ้มถุงหยัง ปกติจังเอาบำรุงปู่เฮามาแล้วจังเอาไปให้แอดมินอันนี้เขาเจ้าว่าเอ้ยไปสิไปหนน้ำ
อย่าฝาว
บ่เนี่ย
เออเสสั่งอันของก้อยอันให้เขาก่อน
โอ้ยังบ่ทันฮอดคิวน้องบ่เออเอาซั่นน่ะ
ยังเร็วยังอะไร
นึกว่าสิด่วนเฮ็ดก่อน
ไม่ไม่ไม่
รออยู่ติ
ค่อยอันนี้นะค่อยลำไปเมื่อเช้านี้ลำให้เขา
อืม อื
ก็เลยเสสังว่าให้ลูกให้หลานกินแล้วก็
ม
ปู่ทานแล้วก็ให้ลูกให้หลานกินก็ขอให้ อุดมสมบูรณ์โอ
อื้
ย
ม
ไปใส่แล้วเนาะ ถ้าเป็นเด็กหญิงก็ให้สมอง ลื่นไหลจำอะไรได้
อืม
ของเจ้าน่ะต้องพูดยกใหญ่แล้ว เด เพราะว่าเขามาแล้วเขาต้อง
มาหาลูกหลานได้
โอ้ให้อยู่ดีแห้งปลอดภัยไร้คน ใส่ก็เฮอจักแม่ยาค่ะ
นี่นะ เกิดมาในท้องลูกท้องเมียกะดีแล้วล่ะ
โอ้คนนี่บ่ได้วนเวียนไปทางไหนเนาะ
เฮ็ดจังได้จังอันคนอันเมืองนอกแล้วเว้าเขาแนมเบิ่งกันเขาเห็นไร
ให้ชิดใหญ่เขารู้ด้วย
อืม ใช่
นี่เด้ชิดใหญ่ แล้วเราก็เข้ามา
เออเอาใช่บ่เออผู้ใด ใคร
อาชิต
ชีด
เขามาทะ
เอาเงินมาโมทนา
โมทนา
บำรุงองค์ปู่
บำรุงองค์ปู่ 1,000
แม่เพียรวานอนชาแนล
ไปหยอดตู้เลยครับ
อ่ะ
ไปบำรุง
ผู้ใด
หยอดตู้เลย
อืม โอ้แม่อาซีบ่อยู่ ป้าคือเป็นตาเย็นแท้ อืม เพื่อนนะโอ้ยหนีบหนีบหนีบ
โอ้บังเด้อบังเด้อ
คนสวยคนสวย
นะลงบันทึกไว้หน่อย แม่เพียรร่วมทำบุญ
แอดมินแอดมิน
ใส่ละแอดมินเลย
แน่
บำรุงองค์ปู่พญานาคแม่เพียรเกิดวันศุกร์
เขาบอกว่าให้หยอดตู้อ่ะ
แม่ ไม่หยอดก็ได้ค่ะ ลงไว้เพราะว่า แม่เพียรจะมาบอกเพื่อนแม่มาคูณ68ที่
ลงไว้
โมกับลุงวันนั้นเพื่อนเกิดวันเสาร์เพื่อนให้มาบอกด้วย
โอ้ยลงอันนั้นไว้นะลงสมุดนะเร็ว
เออลงสมมติไว้คุณลุงให้มาบอกว่าเพื่อนเกิดวันหยังอันแอดแมมมาคุณเจ้าของรถบัสถูกนะ
จ้าจ้า
อันคนนั้นเกิดวันเสาร์เพื่อนอยู่เยอรมัน
แล้วเพิ่นเออเพิ่นลงเด้อหนังสือสมุดนะไว้
พี่แหม่มน่ะเกิดวันเสาร์มา
เขาจะเอ็ดโอปูนั่นละวะ
อันนี้ของแม่เพียรวานอนชาแนล1,000เกิดวันศุกร์อันนี้
อืม
ลุงเลยว่าใครเกิดวันหยังให้มาบอก เราสิได้เอาไปให้มันถืกองค์
แม่
สิไปบูรณะให้มันถืกองค์ โอ้ เฮ็ดหยังเนาะ เอ็ดมุนน้อย
ทำอะไรหนอ จับหน่อยนะจ๊ะ โอ้ จับหน่อยจ้ะ โอ้ย ไม่จับละ
ไม่ต้องโคกอยู่นี่ กูตั้งอยู่นี่นะ ตั้งโคกอยู่นี่เฮ็ดละ
มันบินได้บ่ บินได้
แล้วเราบอก นับแล้วนะ
มีอันค่อยเรียกอันเขาเรียกว่า ค่อยแยกเงินไปเท่านั้น
นะคะ เรื่องที่กันมาคูณ 68 เรา
มันจะทำอยู่แล้ว
อยู่ในนี้ไม่ได้หรือเขียนเรื่องตอบไปเลย
เออ ค่อยแยกเงินไป
ลงมาลงแล้ว
บอกเงินมันนำ
เออ วันเสาร์เด้อ ไป
ไม่ได้นับ
เอาอีกแล้ว ฝนแล้ว
มาอีกแล้วฝนนี่
ไม่ได้นับน้ำเดียว
ไป ไป
โอ้ย ตรงนี้
นะ
ออกยากอยู่เด้อ เดี๋ยวมันหนีบเด้อ
เพิ่นสิหนีบเฮาได้นี่ เดี๋ยวสุกไว้ สุกไว้ เมื่อกี้นี่เพิ่นเริ่มอยากหนีบเฮาแล้ว ขังไว้บ่ เอ้า ไปใกล้ดีดเลย
ไปใกล้เพิ่นออกแล้ว
จ้า ไปโม่แล้วติ
หลวงปู่ก็สนับสนุน
โอ้ คนก็มานะ ฝนตกเพิ่นก็มาบ่ขาดตัวนี้ บ่ละบ่ไล่
ยินดีต้อนรับ
มาแต่ทางใดเนาะพี่น้อง อ้าว บ้านเดียวกันตัวกับข่อยซั่น เออ ข่อย แม่ใหญ่ข่อยนะบ้านคำมูล ข่อย อ้าว ข่อยกะหลานแม่ใหญ่แสง
ได้ยินบ่
เออ ลูกแม่ใหญ่ปิ่น
บอกเขามาซื้อเสื้อ
ไปซื้อเสื้อนำแม่คำใสอยู่ทางใน เออ ฮู้จักแล้วบ่ คันว่าซั่น อ้าว มีแต่พี่น้องกันตัวนี้มานี่
โอ๊ย
ฮู้จักบ่ ฮู้จักฮอดยายพุ้นติ
เออ เสียสังเลยบอก
เออ เสียสังเลยก็ได้ เฮาแล้วเลยเด้ ไป ขนไปใส่รถเฮา เอาอันนี้ไว้ก่อน เออ บ่แม่นเอารถได้บัดติ ยืนจังไดเนาะ สิให้แม่ตากฝนเก็บของได้นี่ มื้อมาเกิดกะฝนตก
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสสังมังคลายาจามิ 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 สาธุ สาธุนะคะ น้ำนี้ขอให้เป็นน้ำที่ คนไหนได้ทานแล้วก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขด้วยเทอญนะคะ ปูผ่านแล้ว ปูผ่านแล้ว ให้ลูกให้หลาน
เอาเลยบ่
เอาเลยแล้ว เสียตังค์แล้ว
หมู่เขาจะรอ หมู่เขาจะถ่า
เออ แล้วก็ให้เป็นยาพิษด้วยนะคะ เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้คนคุมบ้านค่อยเยอะ เดี๋ยวนี้ผิดปกติตั้งแต่วาน
มันหมานอยู่ได้ยังไง
หมาน แม่เพียรมานี่ยิ่งหมานเลย
คนเกิดวันศุกร์ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยไปเอา จะเปิดท้ายเลย ขนขึ้นเลย จ้า ท้ายรถ โอ้ย ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ เย็นเลย ขอรางวัลด้วยเด้อ เอารางวัลที่หนึ่งไปด้วย
มาพอดี เอาครับ ลงใส่ละของ บอกคนละหม่อง ของก็มาไม่หยุดไม่หย่อนเนาะ มาสร้างมาแปลง ของก็มา โอ้ย มื้อมาเกิดกลับมาแบบนี้
ได้